สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ขอให้ท่านสาธุชนทั้งหลายจงมีความสุขและความเจริญ ให้มีอายุมั่นขวัญยืนให้ความดีจงรักษาท่านญาติโยมอันความดีทั้งหลายนั้นเป็นสิ่งกระทำได้ง่ายสำหรับในกลุ่มของบัณฑิตผู้ใฝ่ดีอันความดีนั้นทำได้ยากของผู้ในฝ่ายกลุ่มคนพาลฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายจงหมั่นพยายามทำกรรมดีสร้างกรรมดีด้วยกายก็ดีวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีประกอบด้วยศีลประกอบด้วยธรรมประกอบด้วยจริยาข้อวัดปฏิบัติท่านญาติโยมต้องพยายามฝึกต้องพยายามหัดทำให้มันได้ทุกวันทุกวันการฝึกหัดธรรมะการฝึกหัดจิตใจการฟอกจิตใจการยกจิตใจการพัฒนาจิตใจเป็นเรื่องของมนุษย์ทุกคนต้องกระทำและทุกคนต้องยึดถือประพฤติดีปฏิบัติชอบตามแนวทางของคำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอุบัติขึ้นมาเพื่อที่จะโปรดให้วินัยกรสัตว์โลกทั้งหลายให้เดินไปสู่แนวทางที่ถูกต้องไปสู่ในความไม่ล้มเหลวจากความเป็นธรรมไม่ล้มเหลวจากความเป็นธรรมชาติไม่ล้มเหลวจากคุณงามความดีบุคคลผู้จะทำความดีได้ต้องมีความสะอาดกายสะอาดวาจาและสะอาดใจเมื่อทั้งสามประกอบด้วย กายก็ดีวาจาก็ดีและใจก็ดีสะอาดแล้วบุคคลเหล่านั้นก็ย่อมมีสุคติภพย่อมมีสวรรค์เป็นที่ไปมีบันไดขึ้นไต่ไปสู่ความสุขความเจริญ เพราะผู้มีความสุขความเจริญได้นั้นก็ต้องอาศัยการฝึกหัดจิตฟอกจิต จากมันขุ่นมัวให้มันสะอาดให้มันขาวให้มันผ่องใส แต่มันก็จะทำยากในในหมู่คนพาลแต่ก็จะทำง่ายในระหว่างคน บัณฑิตทั้งหลายเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่านิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกต จิตตังทันตังสุขาวหังเมื่อจิตได้รับการฝึกฝนดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้ด้วยประการฉนี้สาธุชนทั้งหลายชีวิตคนเรากว่าจะได้เกิดมาชาติหนึ่งภพหนึ่งหลายแสนกับหลายแสนชาติและเมื่อจากโลกนี้ไปแล้วกว่าจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์อีกก็หลายแสนกับหลายแสนกรรมเพราะฉะนั้นญาติโยมเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วอย่าทำชีวิตให้เป็นหมันเสียเปล่าๆจงรีบเพียรพยายามสร้างสะสมในกรรมดีสร้างสะสมในสิ่งที่เป็นกุศลกระทำสิ่งที่มันเป็นบุญกระทำสิ่งที่มันเป็นที่พึ่งเพราะบุญนั้นเป็นสิ่งที่สะอาดผ่องใส ผ่องใสสะอาดเมื่อความสะอาดเกิดในจิตใจบุคคลใดบุคคลนั้นก็จะมีความสุขเมื่อสิ่งใดขุ่นมัวในจิตใจบุคคลใดคนนั้นก็จะมีความทุกข์ด้วยประการฉะนี้แลเจริญพร